สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกับข้อที่3นะคะในเรื่องของระยะทางระหว่างจุดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ข้อนี้นะจริงๆมันไม่มีรูปภาพนี้นะ <laughs> อันนี้คุณครูเอาจุดทั้ง3จุดมาลองเขียนกราฟดูนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าจงแสดงว่าจุดทั้ง3จุดนี้นี่ถ้าเราลองไปลงในพิกัดมันจะได้ในลักษณะนี้นะคะนี่ทั้ง3จุดนี้เลย ก็คือกำหนดให้11เนี่ยจุด11เนี่ยคือ A จุด-1กับ-1เนี่ย B และอันนี้คือ C ตามลำดับเลยนะคะ ก็คือจุดทั้ง3จุดนี้เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทีนี้ เขาบอกว่าให้แสดงเนาะ ถ้ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทุกคน เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัส นะคะ ดังนั้นเราต้องหา ระยะ ทางระหว่างจุดก็คือความยาวของแต่ละด้านของรูปสามเหลี่ยมดู นะคะอ่ะเราหาอันแรกเลยก็คือเดี๋ยวเราลองหา AB ก่อนAB นะคะ นี่นะเราสนใจด้านนี้ก่อนนี่ AB นะคะสูตรคืออะไรลูกก็คือ root ใช่ไหมx 1ลบ x 2ใช่ไหมทั้งหมดกำลัง2บวก y 1ลบ y 2ทั้งหมดกำลัง2เอา x มาลบกันก่อนนี่1ลบด้วยลบ1ก่อนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขียนเลย1ลบด้วยลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก y ใช่ไหม1ลบด้วยลบ1เหมือนกัน1ลบด้วยลบ1ทั้งหมดกำลัง2เหมือนกันอย่างเงี้ย เราก็เช็คดูว่าได้เท่าไหร่นะคะอันนี้คุณครูขอทำต่อเลยนะ อันนี้ก็จะได้เป็น ฟึบ นะคะ นี่ เดี๋ยวขอเขียนอีกบรรทัดหนึ่งดีกว่า <laughs> ขอเขียนอีกบรรทัดหนึ่งนะคะทุกคน นี่ทุกคนขอซูมนะคะนี่1ลบด้วยลบ1ลบชนลบเป็นบวกนะคะตรงนี้ก็จะเป็น1บวก1นะคะเป็น2 2กำลัง2ก็คือ4นะคะทุกคนตรงนี้มันก็จะได้เป็น4ใช่ไหมบวกกับตัวนี้เหมือนกัน1ลบ1นะคะ1ลบด้วยลบ1ลบชนลบเป็นบวก1บวก1เป็น2 2กำลัง2เป็น4ดังนั้น AB ของเราก็คือรูทอะไรคะรูท8นะคะนี่ติดไว้แบบนี้ก่อนนะคะไม่ต้องถอดนะคะเราจะมาดูว่าด้านไหนคือด้านตรงข้ามมุมฉากด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยก็คือด้านที่ยาวที่สุดนะคะแต่เราต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะต่อไป AB เสร็จแล้วต่อไปเรามาดูอีกด้านถัดไปก็คือด้าน BC ก็คือด้านนี้ นี่ นะคะเราก็หาเลยเดี๋ยวขอใส่อีกสีหนึ่งBC นี่ x 1ลบ x 2อ่ะนี่ลบ4ลบด้วยลบ1อย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะ หรือว่าเอาลบ1ขึ้นก่อนก็ได้ลูกอ่ะถ้าคุณครูเอาตัวนี้ลบตัวนี้เนาะแล้วก็หาออกมา ฟืบไป เขียนนะคะ ลบ4ลบด้วยลบ1ทั้งหมดกำลัง2บวก ต่อไป y 1ลบ y 2ก็คือ2ลบด้วยลบ1นี่2ลบด้วยลบ1ทั้งหมดกำลัง2แบบนี้ ทีนี้ ขอซูมนะคะ เราก็มาหาต่อนะคะว่าได้เท่าไหร่ นี่ฟืบ เช็คดูลบ4ลบด้วยลบ1ลบชนลบเป็นบวกใช่ไหม ดังนั้นจะได้เป็นลบ4บวก1ซึ่งเท่ากับลบ3ทุกคนมันจะได้เป็นลบ3ทั้งหมดกำลัง2ซึ่งเป็น9ต่อไปนะคะ2ลบด้วยลบ1ลบชนลบเป็นบวกใช่ไหมก็จะเหลือ2บวก1เป็น3 3กำลัง2ก็เป็น9ดังนั้นอันนี้เท่ากับรูท18ก็ติดไว้ อันนี้คือ BC นะคะ ต่อไปนะคะหาด้านต่อไปนั่นคือด้านหาด้าน AC นั่นเองนะคะนี่ ฟืบนี่AC ครูขอใช้สีชมพูในการเขียนนะคะ ใส่รูทไว้เหมือนเดิมเอา x มาลบกันก่อน เอา x มาลบกันนะคะ x ดูอันนี้ก่อนก็ได้ลบ4ลบด้วย1ก็เขียนเลย ลบ4ลบด้วย1ทั้งหมดกำลัง2บวกนะคะต่อไป2ลบด้วย1นะคะทั้งหมดกำลัง2นี่ขอซูมนะคะ ชึบ นี่ AC เท่ากับนะคะ นี่ เราก็จะได้เท่าไหร่เราก็หาออกมา ลบ4ลบ1เนี่ยก็จะเป็นลบ5ใช่ไหมลบ5กำลัง2ลบ5ทั้งหมดกำลัง2เนี่ยก็คือ25เนาะก็คือลบ5คูณลบ5ก็ได้เป็น25บวกส่วนนี้2ลบ1ก็ได้เป็น1เนาะ1กำลัง2ก็คือ1นะคะก็บวก1ดังนั้นอันนี้เท่ากับรูท26นี่แปลว่าด้าน AC เนี่ย ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากทุกคนถ้าเราดูแบบนี้ ก็คือด้านนี้ก็คือยาวที่สุดก็คือรูท20รูท26นะคะทุกคนไม่ใช่รูท29อันนี้รูท26นะคะเขียนผิดนะ 25บวก1นะคะก็เป็น26เนาะอันนี้ก็จะเป็นรูท26นะคะทีนี้เรามาเช็คดูว่าถ้าเรารู้ด้านที่ยาวที่สุดแล้วจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะนี่เราก็เช็คดู จาก ทบพีทาโกรัส นี่เรามาเช็คดู ถ้ามันใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมันเป็นทฤษฎีที่เป็นเรื่องของสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนี่ ถ้าอันเนี้ยมันเป็นจริงนะคะ เนี่ย ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง ก็คือรูท26 ทั้งหมดกำลังสองจะเท่ากับด้านประกอบมุมฉากนะคะ ทั้งสองด้านยกกำลังสองแล้วมาบวกกัน ซึ่งด้านประกอบมุมฉากที่เหลือก็คือรูท8กับรูท18เนาะเราก็เขียนเลย เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะ นี่รูท8ทั้งหมดกำลังสองบวกกับอีกด้านหนึ่งก็คือรูท18นี่ ทีนี้เราก็หามารูท26 ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยก็ได้เป็น 26 เนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น 8 บวกกับ อันนี้หรืออย่าลืม รูท26 ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยก็ได้เป็น 26 ส่วนนี้ก็เท่ากับรูท8ทั้งหมดกำลังสองก็คือ 8 บวกรูท18 ทั้งหมดกำลังสองนะคะก็คือ 18 ดังนั้นทุกคน 26 เท่ากับ 26 นี่ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ เราก็สามารถตอบได้เลยทุกคนว่า ดังนั้นจุดทั้ง 3 จุดนี้ค่ะ เป็นจุดยอดของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็สามารถสรุปได้เลย ดังนั้น จุด 1 1 -1 -1 นะคะ และ-4 กับ 2 นะคะ เป็นจุดยอดของสามเหลี่ยมมุมฉาก นี่นะคะ เราก็ใช้พีทาโกรัสได้นะคะ โอเคเนาะสำหรับข้อที่ 3 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อที่ 4 ได้เลยค่ะ